สวัสดีค่ะน้องอันมือค่ะอยากกันยงพี่น้องคอยคือมือค่ะจับกล่องเนาะค่ะเนาะ อันอีสานสะออนมื้อนี้พาพี่น้องมาสะออนกับเห็ดค่ะพี่น้อง วันนี้ก็ได้แล้วล่ะค่ะพี่น้องนี่ก็เต็มตาแล้วค่ะอันนี้ก็คลิปโตนะคะพี่น้องเป็นคลิปสองเด้อค่ะเด้อ ถ้าบ่พอก็สิตัดต่อใส่น้ำกันเด้อค่ะเด้อเพราะว่าบางเทื่อคลิปนี้มันอาจจะสั้นเนาะค่ะเนาะคลิปแรกนี่ยาวเลยแท้ค่ะพี่น้อง รับประกันว่ายาวเลยค่ะเพราะว่าเท่าที่คอยเบิ่งหน้าที่นี่ค่ะ อันวันนี้เขาก็จะมาเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง เป็นน้ำมือนี่ท่าปากแดงมากพี่น้องเอ้ยหมานกับหมานค่ะ มาพี่น้องมาเก็บน้ำกันบนเฮ็ดพุ่นน่ะ นี่สี่ค่ะหกเจ็ดดอกด้วยมองนี่ค่ะ มามาค่ะมาลุ้นน้ำกันค่ะพี่น้องว่ามือนี่สิได้เข็มกระตาหน่อยอันนี้บ่ค่ะ นี่กระตาหน่อยกระตาหน่อยใหญ่เติบค่ะพี่น้องบ่น้อยถือปานใดเด้อค่ะพี่น้องกระตาน้อยนี่กับบ่น้อยค่ะกระตาใหญ่ไข่มดแดงข่อยพี่น้องน้อยนี่ มาพี่น้องมันถึงบานเพื่อเพื่ออยู่ คนมาส่งตั้มกลายเถอะเมื่อเขาก็ซ่องอยู่หมองนี้พี่น้องเอ้ยขับก็ทำบ่ออกพุ่นอ้าที่พี่น้องพุ่นเต็มนึงพุ่นป้าดที่พุ่น พุ่นพี่น้องป้าดที่พี่น้องพุ่นพุ่นเห็นบ่เขียวพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องเอ้ยใส่เสียเมื่อเบิดบาดดิ พุ่นอยู่ข้างโกพุ่นปากกะมีอีกเรียกไปเฮ็ดอีกล่ะพี่น้องพุ่น ป้าดที่มือข่อยมามือน่ะคือบ่เห็น ข่อยบ่มามือเดียวพี่น้องเอ้ยข่อยพลาดขนาดเลย เมื่อวานนี่ โอ้ยขันบ่มากกับอีตนลูกพี่น้องเอ้ยกินตั้งแต่เฮ็ดหลาย มาเมื่อนั้นก็บ่ได้เห็นกระซองเบิ่งซื่อๆพี่น้องบ่ได้เคลียร์ เพิ่นก็สิบานพอดีเลยเนาะโอ้เพิ่นก็สิจูมหั้นนะ จูมน้อยๆนะพี่น้องเขาคิดว่ามันนี่ฝนตกเนาะค่ะเนาะ ฝนตกเพิ่นก็สิอัน ฝนตกก็สิใหญ่เร็วตัวพี่น้องเอ้ยบัดนี้มันบ่คือช่วงแดดเด้ค่ะช่วงฝนตกเฮ็ดจะใหญ่เร็วเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอ้ย เก็บไว้พุ่นน่ะงามงามเนาะค่ะเนาะ ข่อยว่าแล้วมันสิเต็มกระตาพี่น้องเอ้ย นะข่อยว่าแล้วสิเต็มกระตาค่ะ ครั้งแรกในชีวิต <laughs> เก็บเห็ดเหลือกระตา <laughs> พุ่นน่ะพี่น้องยังสับหลาดอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะยังเก็บพุ่นได้เบิดอยู่ค่ะ มามามาพี่น้องมาเก็บทำกันบัดดิ โอ้ยมันเพิ่งเรื่องอันนี้มันเฮ็ดอีกบ่เนาะมันระบาดเพิ่งซึ่งอยู่มึงเนาะ มันก็เป็นดินมันก็เป็นพื้นๆเป็นบ่แม่นเนาะ เพราะว่ามีเห็ดมันแม่นเห็ด มาพี่น้องมาเก็บนำกันบัดนี้ ป๊าด นี่ค่ะ นี่ โอ้ยขึ้นรถไฟทันอยู่พี่น้องรุ่นนี้ได้การเลยค่ะ ขอกะสิเลือกเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็เลยก็ขอฝากช่องอัน อีสาน สะออนเด้อค่ะพี่น้องสะออนเฮ็ดน้ำข่อยค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจแล้วก็ กดกระดิ่งติ๊งๆเนี่ยพี่น้องเนาะ เพื่อลงคลิปต่อไปจะได้บ่พลาดพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ เก็บเห็ดมื้อนี้ก็ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ยคนเดียวเขาก็ม่วนแต่ขอให้ข่อยเว้าเด้อพี่น้องเด้อบ่คันว่าบ่ให้ข่อยเว้าโอ้บ่ได้เด้อพี่น้องอดบ่ได้พี่น้องใจขาดแท้ๆคันบ่เว้าก็คือตายเท่านั้นนะพี่น้อง <laughs> เว้าเหรียญเว้าหัวพี่น้องเอ้ย เอ้า คุยกับเจ้านี่แหละ ข่อยมาผู้เดียวลูกชายข่อยถ่ายอยู่เถียงพี่น้อง น้องอ่านถ่ายอยู่เถียงเอาอัน นั่นใส่ไปเอาเงินไปให้เขา น้องเขาฝากกดเงินก็เลย เอาเงินไปให้เขาอยู่พุ่นเถียงน้องพุ่นนะ เขาก็เลยเก็บเห็ดอยู่สวนผู้เดียว ที่แรกว่าจะเข้าป่าพอแล้วพี่น้องเข้าป่าใหญ่พุ่น วันนี้ก็เลยลืมยากันยุงเรื่องของเรื่อง ยากันยุงอยู่เถียงนาก็เลยมาเอายากันยุงค่ะ ก็เลยเป๋มาอันนี้ซะ นี่ค่ะ ก็เลยโศกหมานซะพี่น้องเอ้ย นี่แหละคนขับสิหมานพี่น้องเอ้ยจะมีแนวไฟแวบมาหาทางพี่โรด ก็สั่นเน่าซื่อๆล่ะค่ะเน่ากับบ่ได้ดอกพี่น้องก็เป็นเสื้ออยู่นี่คือเก่าล่ะค่ะ แต่เพิ่นว่าเฮาก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้ บ่ถือว่าเฒ่าล่ะพี่น้องบานเลยค่ะ เอ้ยเต็มกระตาเลยพี่น้องเอ้ยจังได๋บาทนี่ เอาตักเอาสิล่ะสลามีเขาเด้บาทนี่ โอ้พี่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 โอ้ยปากหมองนึงมัน ไปหาอยู่หมองนึงบ่แม่นเด้นี่ หมองนี้ก็ เขาออกพร้อมกันนะหมองนี้กับหมองนั่นพี่น้องเอ้ยบัดนี้เขาสิจื้อไว้ได้บัดนี้ เขาสิจื้อไว้หมองนี้กับหมองนั่นมันจะออกพร้อมกัน นี่โอ้ยดอกนี่ก็กายขวมไปซื่อๆนี่เด้ นี่เด้ กายขวมไปนี่เด้ บ่ได้เฒ่าเด้อค่ะ บ่ได้หาบ่ได้ขายเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้หาขายเด้อคอยหาเฮ็ดเนี่ยค่ะ บางคนเพิ่นว่าขายบ่ได้ขายเด้อค่ะล่ามออกมาพี่เลยพี่น้อง ตะกี้บ่เคยออกมองนี่ล่ามออกมาพี่แล้วค่ะ โอ้เสื้อเฮ็ดเฮาถือไปถือมากะล่ามเนาะค่ะเนาะ ล่ามแตกออกไปไกลๆไปแล้ว เต็มตาแล้วพี่น้องจะได้เสื้อเมื่อเวิร์ดบาทนี่ พูดนะพี่น้อง ดอกนึงอยู่ใต้ผู้เอ็ดบานพะเวออยู่พุ่นน่ะดอกบักไงนึงเฮ็ดผึ่งโอ้เฮ็ดไข่พี่น้อง ดอกบักไงเอ็ดบานพะเวออยู่ข้างใต้พุ่นน่ะ เห็นบ่นี่นี่มองปลายมือคนนี่ นั่นแหละ โทรศัพท์พอกดกันสั่นก็เลยอันซุ่มบ่ได้ค่ะ พี่น้องมันขอย่างเตะขวมมึงดู ตาข่อยแม่มันดูขอย่างขวมย่างเตะพุ่นน่ะ เฮ็ดพุ่นน่ะ ตะมุตะมิอยู่พี่น้องเอ้ยเขาเห็นแล้วเด้อ เต็มกระตาเลยที่บอกน้องอันเอากระตามาใส่ก่อนเด้อค่ะเด้อ ห้องบอกโทรศัพท์บอกน้องอันเอากระตามาอีกก่อน นี่เต็มแล้วค่ะนี่ก็ยังเอาไว้ในเบิดค่ะ เนาะ เพราะเขาเห็นมองที่คอยเบ้าเจ้าฟังแหละ อยู่ข้างใต้พุ่นนะคอยเลียวเห็นละหลายดอกอยู่ นี่ค่ะถ้าคลิปยาวเกินไปก็เสียสองคลิปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าคลิปยาวเกินไปก็ได้อยากสิเจ้าเบื่อนะมันใส่เวลาหลายเนาะ ค่ะขอบอกไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะบางคนถามว่าโอ้ย เสียสองคลิปคลิปเก่าตัวนี้เพราะว่า นี่ค่ะ เพราะเขาคิดว่ามันต้องง่ายอยู่แล้วค่ะพี่น้องพุ่นนะ งามงาม นี่เขาคิดว่ามันต้องง่ายอยู่แล้วพอเขากดเบื้องนี้มันจะเป็น หลายนาทีเป็น30 นาทีแล้วค่ะพี่น้อง ก็มันจะ30 นาทีแล้วนะ นี่เขาก็ยังเก็บไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเก็บมวนพี่น้องเอ้ยเห็นว่าได้เฮ็ดมันสิ เก็บมวนเก็บไปเรื่อยๆค่ะ นี่ดอกเถาแล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นเถาเท่ากระเต้านี่ เอาตัวที่สามารถกินได้แน่ โอ้ยไม่ไงตาซะเนาะ นี่ค่ะ นี่ดิ นี่ มันดังปกปกแปลกนี่ละคันเบาๆแล้วมันจะมีเสียงปกปกแปลกหล่นนะพี่น้องเออข่อยเลยอยากเว้านี่ คันว่ามันมีปกปกแปลกหล่น นี่ดิอู้พี่น้องเอ้ยกำลังงามอ้อๆเลยค่ะเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วเห็นแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะบานเพิ่งเส้นก็พุ่นน่ะ มองนั่นอีกแต่ข่อยเห็นแต่มองนี่ ย่างมันนี่เพิ่นไปโอ้ยดิพี่น้องหลายอยู่หลายอยู่ โอ้ยหลายหลายหลายเก็บเห็ดมวนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เฮ้ยปั่นเฮือนั่นเฮือนี่พี่น้องบัดนี่ ปั่นพี่ปั่นน้องกิน เฮือนั่นปั่นไปป่นไปแจวเนาะค่ะเนาะ นี่งามๆเลยค่ะ โอ้ยข่อยมาเมื่อวานข่อยสิได้จากจังสี่เลยค่ะพี่น้องเจ้าเสือบ่เพราะว่าฝนตกใส่เนาะ มันก็จะแบบว่าบ่งามปานใดค่ะ ถ้าฝนตกใส่มันเขาก็สิ ใหญ่เร็วเนาะค่ะเนาะนี่ เกาะมือเกาะมือเกาะ โอ้ยพี่น้องสุดยอดเลยค่ะ พระเจ้าจอร์จยอดมากเลย โอ้ย lovely lovely นะมามึงนี่พี่น้องบัดนี้ เขาว่าภาษาอังกฤษจังหน่อยนี่ด้วยพี่น้องเอ้ย lovely พูดนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้กะเพิ่นอันนี้กะ เป็นเสื้อต่อไปเนาะค่ะเนาะอันนี้เอออู้มันกัดข่อยอุ้ยมดแดงพี่น้องเอ้ย กัดกระโตหัวคิ้วโอ้ยมดแดงกัดมดแดงแท้ๆนะไตงมๆอยู่แล้วมันอู้หางมันอยู่นี่ขอว่าข่อยจุ มาให้มันแต่หมวกข่อยแล้วว่ามันเนาะพุ่นหางมดแดงกินหัวข้ากลมเทศหลาย ข่อยก็สิเอาว่าสิเอาเสื้อเอานี่ปกไว้นะนี่นะจังสินะจังสินะ ก็จะปกเพิ่นไว้ตัวนี้นะ โอ้ย หางมดแดงจื้อหัวไปแท้ ผู้ใดพี่น้องอิดบานเปิดเซิงอยู่ค่ะ บานเปิดเซิงอยู่ผู้ใดอีดอกหนึ่งเพิ่นสองสองพี่น้องสองอยู่นี่ ฮะมองนี่ก็ย่านแม่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อมองนี่ย่านแม่นเท่ารุ่นน้ำกัดเนาะค่ะเนาะสิแม่นปะ ไอ้ตรงมุงอยู่นี่มันแม่นปะฮาน่าพี่น้องแม่นอีหลีค่ะแม่นอีหลีแม่นอีหลี พุ่นน่ะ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 อุ้ยเดือดงามๆเลยค่ะ นี่เด็กงามๆเลยค่ะ อ่อนๆอยู่พี่น้องตัวนี้ว่าได้ขึ้นไฟทันอยู่ค่ะ นี่ หามันอีกแล้วเด้อ นี่คอยเห็นอยู่พี่สองดอกพี่ มันมีเห็นตะกร้ามันออกแล้วอยู่ช่วงนี้ค่ะ แต่ว่าหม่องเราก่อนน้ำใหม่ว่าได้ออกเนาะค่ะเนาะ นี่ ช่วงนี้ว่าได้ออกค่ะช่วงนี้ว่าได้ออกแต่ว่าทั้งนี้ออกแล้วค่ะ พี่ทั้งนี้ออกแล้วทั้งนี้เขาเก็บตอนแรกๆเลยค่ะตั้งแต่ต้นปีเขาเก็บอยู่ฟังทั้งนี้ค่ะ โอ้ออกเป็นฟักเป็นไฟพี่น้องเอ้ย ปาดออกเป็นฟักเป็นไฟ พี่น้องก็มาเก็บเห็ดหนีโควิดพี่น้อง โควิด-19ห้าบ่อดอยากแล้วพี่น้องเอ้ยเขาจะมีเห็ดกินเนาะค่ะเนาะ ตลาดไม่ได้ไปกะกินแต่เห็ดนี่แหละพี่น้องนี่ นี่ก็มีอีกสองดอกค่ะ โทรศัพท์หาลูกชายกันเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะพี่น้องคาบงูค่ะพี่น้องเด้อเห็นปะ นี่เด้ นี่เด้คาบงูพี่น้องเอ้ยเห็นอยู่บ่คาบงูนี่ นี่ค่ะนี่คาบงูพี่น้องเห็นปะนี่คาบงู นี่ คาบงูเนาะค่ะเนาะ นี่ ให้ข่อยเขาบอกได้ว่าบ่มีงูน้อยมีแต่งูใหญ่ นี่คาบงูสิงนี่พี่น้องเอ้ยนี่เด้ คันงูสิงกับงูจงอางงูเห่าไปสั่นละค่ะนี่เด้ มันบ่มีงูน้อยหาให้ข่อยนะพี่น้องมีแต่งูใหญ่ๆเลย งูใหญ่ๆมันก็ข่อยเว้าป่านนี้มันก็ย่านข่อยเลยพี่น้องเป็นข่อยจังเว้านี่ข่อยย่านเว้าพ่อข่อยเว้าปุ๊บงูมันได้ยินเสียงมันก็สิหนีเนาะค่ะเนาะ เก็บไปเลยพี่น้อง เก็บฐานน้องอันออกกระตามา นี่ค่ะมันก็บ่อยากงามเนาะโอ้หม่องนี้มันหนัก มันออกลูกแล้วมันก็บ่อยากงามทางนี้เนาะ เมื่อวานนี่ก็แดดแดด ส่วนหลังจากฝนตกมาแล้วก็ได้นี่เด้ เฮ็ดก็อยากกันนั่นอยู่ค่ะ หม่องนี้เพิ่นออกแล้วช่วงตอนนี้เพิ่นออกหมดแล้ว เอาไปใช่ไหม เอา3 4 5ดอกนี่แหละค่ะ กระตาเขาก็เต็มไปแล้วค่ะช่วงนี้ก็ได้ เนี่ยเต็มกระตาโพโลแล้วค่ะ โทษจะน้องอันเนาะค่ะเนาะ หุ่นงามคืออย่างนี้พี่น้องเอ้ยขากับหุ่นอะ ปาดป่านกกขาข่อยเอาเลยพี่น้องเอ้ยตันๆแบบนี้ <laughs> โอ้ย ขอสองคลิปเด้อค่ะพี่น้องมันหลายอันมันยาวเกินไปค่ะ นี่ยาวเกินไปแล้ว พุ่นน่ะนี่ดอกนึงนั่นน่ะนั่นน่ะดอกนึงน้ำมันท่านเก็บอยู่ช่วงนี้พี่น้องช่วงนี้ว่าได้เก็บอยู่มาเอาสองดอกนี้ก่อนเด้อค่ะ เอาหมอนบานที่จะก่อน นี่ค่ะ เนี่ยปั่นมอง นี่ค่ะเอาหมอนบานนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเต็มกระตา พี่น้องเอ้ยครั้งแรกในชีวิตของนางที่ได้เก็บเห็ดเต็มกระตาพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องน้องอ่านว่าเห็นดอกเดียวเท่านั้นแล้วว่าซ่านตา ลูก
ได้อีกดอกหนึ่ง
ใช่
ได้นะ
ฮะเอ้าแม่ว่าเห็นฮะอ่านเอ้า น้องอ่านไปเห็นที่ทางพุ่นพี่น้องข่อยผมว่าเห็นเห็ดดอกนั่นไหมดอกว่าไงเพื่อเบอร์ข่อยก็บ่เห็น นี่ค่ะ เก็บน้ำกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือหมานทั้งมื้อนี้พี่น้องเอ้ยหมานคักหมานแน่ค่ะหมานตัวเนาะนี่ดิดอกนี่ก็งามงามค่ะ ดอกนะดอกอ่อนงามๆเลยค่ะ โอ้ยมือบ้านเนี่ยนะเสียดายเนาะ ถ้าแม่ไปเสกาเมื่อวานเขาก็ได้เห็ดงามๆนะอัน เอาอยากให้นุ่งมาใกล้แม่ไหมล่ะ อยากให้นุ่งมันจะมาใกล้กับตาเห็ดลูกมันสิอัน คู่ใส่กับตาเห็ดมันสิเบื่อ จะว่ากินเห็ดไข่เบื่อหรออีกละพูดนะโดนเกิดบ้างไงนะคะ บานได้เปิงเซิงด้วยค่ะ บานเปิงเซิง บ่เถาเด้อค่ะพี่น้องเห็ดบานค่ะบ่เถาเลยนี่ค่ะเห็นบ่ พอดีเลยค่ะพอดีไอ้ปิ้งซ้ำนี่ ปิ้งหอมพี่น้องเอ้ย พอแล้วว่าคือหอม หอมแท้ เอาสลัดมีดแม่เดี๋ยวอันเอามีดมาเคลียร์ดูลูก มองย้ามองไปใหม่เนี่ย เป็นเงื่อนนะก็อยากนำไปได้เพราะเห็นคาบงูอยู่หัน เป็นแบบนี้คือเนาะเขาก็อยากนำไปได้เด้อว่ามันจะมันงูฟักไข่ฟักหยางไปย่ำนี่นะ น้องอันเห็นดอกนี่ นี่ดิ เอาไว้นี่ละอัน เอาไว้นี่ซะอัน เห็นดอกนี่ก็เอาไว้นี่ซะ เอาไว้นี่ซะ มันเถาแล้วพี่น้องไก่ นั่นแหละค่ะ เอาออกไปเนี่ย ซักผมไม่นี่ค่ะเชื่อเขาเป็นเชื่อเนาะค่ะเนาะ พี่น้องดอกเพชรก็ได้เถาเนาะค่ะเนาะ ก็ไม่ถือว่าเถาปานใดดอกค่ะได้อยู่นี่ดิ คันผู้สิเอาก็ได้อยู่ค่ะแต่ว่าข่อยว่าเอาเนาะเขาจะปล่อยให้เป็นเชื่ออยู่นี่คือเก่าค่ะ นี่ จับมาให้ชุบเจ้าเบิ่งซื่อๆ แล้วเขาก็สิถมเขาไว้ ถ้าถมเขาไว้มันก็จะนั่นเร็วกว่า หันฝุ่นก็ลงเม็ดอีกแล้วค่ะนี่ แต่เห็นเห็ดดอกง่ายๆน่ะนะพี่น้องเจ้าขอซี่ชุบเจ้าเบิ่งที่แรกนะ สิพากันลงมาเอาบัดนี้ เอ้าอยู่ทางลงกับมีอัน ฮะนะฮะนะ อยู่ทางลงกับมีลูก นี่เด้ อ้าวที่มันเผาแล้วพี่น้องมันเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเขาค่อยลงมาเด้อ โอ้โอ้ไหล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  ไหลไหล อันนี้นะลูกอันนั่งนั่นแหละ อันไม่ต้องลงมานะลูกมันค่อย ไหนพี่น้อง งามเลยค่ะแม่นบ่นี่มึงนี่ว้ายพี่น้องดอกบางไงมึงเซิง ดอกบางไงมึงเซิงกระตากับมันกระตาง่วงนะพี่น้องกระตาสายคนละพัฒนัดไหม นี่ค่ะ พุ่นงามเด้ โอ้ยงามงาม ใส่กระตาด้วยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาขาออกกันเด้อ นี่เด็กดินหน่อยไหม นี่ค่ะ ฝนลิ้นหน่อย นี่ค่ะพี่น้องดอกพี่ละพี่ละโอ้สองสามสองสามสองสามโอ้นี่ดอกนี่ นุ่มนุ่มลูกแกเนี่ยนุ่มลูกแกเนี่ย นี่ นุ่มลูกแก โอ้ยนุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ข้างในเขาก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะพี่น้องสีขาว โอ้ยลงไปนี่คือบ่เหยียบเพชรสะบนน้องนี่ใบไม้ที่เป็นเพ้อเพ้ออยู่นะโอ้ยไหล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  พี่น้องเอ้ยระวังนะพี่น้องจับไปดีจับไปดี นี่เขาเจ้าไหล นี่เลยค่ะ เห็ดดอกเห็ดตัวนี้ พุ่นละสองสามสี่พุ่นละพุ่นละ พุ่นละ สองสามสี่พุ่นละพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ยปิ่งปนรุ่นนี้พี่น้องเอ้ย เอารุ่นน้ำกันค่ะพี่น้องติดตามกันยาวๆเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ข่อยดีใจวันนี้พี่น้องเอ้ยจะบอกข่อยเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยดีใจอีหลีค่ะ เฮ้ยพอเฮ็ดเดี๋ยวข่อยจะตื่นเต้นแท้ๆ เนี่ย นี่ค่ะโอ้ยขากระหักเพราะขาตัวนี้ก็ได้ เอาไว้นี่แหละเป็นเสื้อ ถึงเสื้อมันก็คุลงแล้วพี่น้องรุ่นนี้แหละมันต้องคุแล้วล่ะสปอร์มันเท่าไหร่ สปอร์หรือสเปอร์บางคนว่าบ่แม่นสปอร์ว่าซั่นสเปอร์ว่าซั่น โอ้ยขอกับ สับสนน้ำสปอร์กับสเปอร์นี่แหละพี่น้องเอ้ยบางคนเขาคอมเมนต์ว่าป่ะ บ่แม่นสปอร์เพิ่นว่าเป็นสเปอร์เพิ่นว่าอ้าว พอแล้วว่าสเปอร์มันอยู่น้ำแต่สัตว์เนาะค่ะเนาะ มีน้ำเห็ดน้ำก็มีบ่ซั่นนะ เห็ดหยังซะอันนี้พี่น้อง นี่เด้ เห็ดกอ สองดอกสวยๆเลยค่ะ นี่เด้ เห็ดกอนี่ เอาว่างว่างว่าง มันข่อยมันยังพี่น้องเอ้ยตั้งกระตากับบ่ได้ได้ถือสายไว้ตลอดโอ้ยดอกนี่ไหม พุ่นละพุ่นละพุ่นละ คือเห็ดปวกแท้นี่ พุ่นละตะปุตะปิอยู่ เห็นปะคะโอ้พี่น้องบ่เห็นเนาะ เห็นดิจ้าโอ้ขอเคลียร์ขอเคลียร์ เฮ้ย นี่ค่ะ โอ้ยมันหลุดเฟรมเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเด้อค่ะ กระตาขอหามึงตั้งกระตาก็ได้บาทนี่ พี่เจ้าจะได้เห็นคักๆนั่นนะได้บอกหลายเติบแล้ว หลุดเฟรมเลยเอ้ย เอาขึ้นมาเทิงพี่ดินี่ดิพี่น้อง เห็นปะค่ะนี่ดิงามๆเลยค่ะ สลัด กำลังจะขึ้น ดอกตะมุตะมิเลยค่ะตะมุตะมิอะจุอะติ ถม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  ถมนะคะเนาะ มันสั้นพี่น้องเอ้ย กะซี่ ในค่ะการให้ทำกะซี่บดีปานใดเด้อค่ะเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะ สิวิ่นหัววิ่นหางเนี่ยกะ โอ้ยบ่แม่นวิ่นหางวิ่นหัวเวียนหัวเวียนปวดเสียนเวียนก้าวเนาะค่ะเนาะขอโทษขออภัยเด้อค่ะโอ้ยขอก็ว่าไปทั่วประเทศ พี่น้องทำเห็นค่ะทำเห็น โอ้แสดงว่า สิบ่ธรรมดาเด้นี่พี่น้องทำเห็นนี่ โอ้ยข่อยเห็นทำบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เจ้าเห็นทำน้ำข่อยบ่เห็นหัวบ่พี่น้องทำเห็นทำเห็นบ่แม่นข่อยเห็นทำพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะเห็นดอกเห็ดดอกนี่ดอกเห็นที่เพอเวอร์นี่แหละค่ะมีเห็ดห้อยห่อเห็ดผึ่งบัดนี้ เห็ดผึ่งก็มาพร้อมพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีแต่เห็ดอันนี้ค่ะเห็ดผึ่งก็มาพร้อมกันเลยค่ะแพ็คคู่เลยค่ะพี่น้อง ใหญ่เปิงเซิงค่ะพี่น้องเอ้ย บางคนเพิ่นก็อยู่นั่นกรุงเทพเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ฟังภาษาอีสานบ่ค่อยรู้เรื่องเด้อค่ะเด้อ ข้อยก็สิพยายามเว้าช้าๆเด้อค่ะ ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะพี่น้องทุกๆคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวอีสานสะออนพี่น้อง นี่ค่ะ ผมไม่ก่อน หาบัดนี้พี่น้องหาได้บัดนี้เบิดมองเห็นแล้วได้บัดนี้ เป็นสองสามดอกงางลงมาหั่น เห็นมาเด้อ ก็ได้เกือบครึ่งกระตาแล้วล่ะอันนี้ ได้หลายเติบแล้ว พอเฮ็ดละโงกจักหมู่เลยแม่นะพี่น้องเนาะ เฮ้ยอยากพอเฮ็ดละโงกได้พี่น้อง เขาเลยได้เฮ็ดละโงกคอยแล้วบ่พอน้ำหมูจักเถื่อค่ะบ่หมูจักปลาเฮ็ดละโงกพี่น้องเอ้ย หาน้ำกันค่ะเห็ดฝุ่นกระลิ่นเม็ดน้อยๆมาแล้ว เป็นจะมีเฮ็ดเผิงเฮ็ดเผิงเฮ็ดละโงกแท้หมองนี่ อยู่ใต้หุ่มบากหุ่มอันนี้นะหุ่มกอยนะ คือบ่มีสัน เป็นอีกซิมอยู่ ห้อยผู้ใดสามารถนี่พี่น้อง พวกปานนี้เขาจะหมุนมาอยู่บ่เดี๋ยวเขาเงินคือกันได้ มาอย่างไรพี่น้องเก็บเห็ดครับโอ้เก็บเห็ดนั่น ผักน้ำพี่น้องงามงามค่ะเพิ่งดูพุ่นน่ะยอดหนึ่งพุ่นน่ะ โอ้ย เก็บผักน้ำไปกินกับป่นเห็ดก็เด้อพี่น้องเด้อ พ่อปลาผักน้ำพอดีค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ ยอดงามๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ เก็บเด้อค่ะเด้อ พี่น้องไม่ได้เก็บตัวเลยเด้อพี่น้องเออเห็ดผักหนามนี่เด้อไม่ได้เก็บเป็น10 ปีเลยเด้อพี่น้อง เก็บตั้งแต่สมัยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพุ่นละ สมัยนั้นเขาเลี้ยงควาย30 กว่าตัว หาผักหนามหัวค่า เมื่อพี่น้องเอ้ยยังมาเลี้ยงก็ได้ หาได้อยู่ได้กินตามวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านนอกเข้าสมัยตะกี้เนาะค่ะเนาะ ความทรงจำแต่น้อยๆนี่พี่น้องเอ้ยจังไหนก็บ่ลืมเด้อค่ะ สิทุกข์สิยากส่ำใดก็ม่วนพี่น้อง เป็นความทรงจำที่ดีค่ะ ความมีความอบอุ่นกับครอบครัวนะพี่น้องเนาะอยู่นำกันพร้อมหน้าพร้อมตานะ พ่อแม่พี่น้องหลายๆคนก็เล่นกันม่วนแซวซะค่ะ แต่น้อยๆเนาะค่ะ ง่ายมากก็แยกย้ายกันทำมาหากิน นี่ค่ะ โอ้มีสองหมองเลย ตัวน้อยกับอันใหญ่กำลังสิขึ้น อันมีดก็มาไว้ป้องกันตัวซื้อได้พี่น้องคือปปาดซะนะ นี่ค่ะ ลูกชายกลางอยู่เทิงซะก็เลยบ่ได้จับกล้องให้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องบางคนมันว่าโอ้ยคือบ่หาคนดัน ถ่ายกล้องให้ว่าซั่นจับกล้องให้ว่าซั่นนะหาอยู่พี่น้อง จักผู้ใดสิมา อันนั้นให้ข่อย หาบ้านพ่อได้อพี่น้องเด้อ บ้านได้หอดวางหอดข้าว อยู่เป็นโสดไปสักก่อนนะคะช่วงนี้ก็ได้ นี่ค่ะ <laughs> พอดีเด้อพี่น้องเอ้ยกำหนึ่งค่ะกำหน่อยหนึ่งพี่น้อง5 บาท 10 บาท บ้านนอกเขาก็5 บาท 10 บาทเนาะค่ะเนาะนี่ดิผักน้ำก็งามงาม เฮ้ย เอานี่ละพี่น้องเอ้ย เขาก็ย่างเลาะไปนี่แหละค่ะ นี่เขาจะมาเบิ่งหมองนี่แต่เขามันก็ออกเฮ็ดละโงกค่ะ มีห้องคนมาเบิ่งอยู่นี่นะเขาขอสิว่าเขาจะหมุนมายังมายังนะ นี่เป็นทางมาอยู่เขาจะมาหาอะไรเห็นบ่ แล้วเขาจะมาหาเฮ็ดละโงกหมองนี่เขาว่า เขาสงสัยเขาก็เลยหมุนตามเขาจะมา สรุปกับบ่มีแล้วค่ะเนาะพี่น้อง เฮ็ดละโงกหมองนี่ก็ได้เป็นทมบากหน่อยพี่น้องเอ้ย แต่ก็มันก็ออกเฮ็ดละโงกแดงเฮ็ดละโงกไอ้เหลืองเฮ็ดละโงก ขาวละค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่มีจ้ะ บ่มีเฮากะเมื่อตัวนะพี่น้องฝนก็ลงเม็ดแล้วเนาะ เฮ็ดก็พอได้อยู่ได้กินเลย
แต่มันพัฒนา
อ๋อยุ่งในห้องว่าจะง่อยปากบ่ นั่นพี่น้องออกมาแล้วค่ะมาพออีก
ตัด
นี่ค่ะ ยุงมันมีจะงอยปากสามาร
ตัดออกตัดออก
ถเข้าไปใน
ตัดออก
เสื้อผ้าได้วะสันโอ้นักวิจัยข่อยพี่น้องเอ้ย ยุงเนี่ยมันมีจะงอยปาก ยุงมีจะงอยปาก
เจ้าเอา ว่าใช่
ได้เฮ็ดสองดอกพี่น้องอยู่หมองนี่ โอ้ยคือสิเมื่อละน้องอันไปไปไปละ พอซะสองดอกนี่ค่ะ ตื้มกันไปค่ะ เอา นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดอันดอกใดที่เถาเนาะค่ะเนาะเขาก็สิเอาใส่ถังนี่แหละค่ะ ไปใส่ต้นย่างพี่น้องเอ้ยอันใดที่ว่ากินได้เขาก็จะเอาเมื่อกินเนาะค่ะ ใส่ถาดนี่ คลิปกะ ตัวยาวตัวจากยาวในเด้อพี่น้องเด้อขอกะสิเอ็ดชุจะเบิ้งเล็กๆหน่อยๆเลยล่ะค่ะ อันนี้ก็บ่น่ากะสิเอาเสื้อค่ะ อันนี้คือขอยตั้งใจเอามาเอ็ดเสื้ออยู่แล้วตรงนี้เนาะ เอาที่สามารถที่ว่ากินได้เนาะค่ะเนาะ ที่บานแห้งขอกะนี่อันนี้โอเคกินได้อยู่ เขาก็สิเอาเมื่อคือจังสีจังสีนี่ขอตั้งใจเอามาเอ็ดเสื้อแบบนี้ เนี่ย อันนี้ก็สิเลือกออกกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้กะ พอแค่นี้แล้วก็เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเด้อค่ะพี่น้องคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปกะที่กระตาส่งอันนี้ราคาพี่น้องกะที่อันไหนยาวกะที่ตัดใส่อันสั้นเนาะค่ะเนาะที่ ตัวข่อยถืออันกระตาไม้นี่กะอยู่ประมาณจัก10 นาทีแหละเขาคิดว่าเขาจะ นี่ค่ะ ทำงานมันก็จะเอาเมื่อกิน ที่แถวๆแบบนี้ก็สิเอาใส่เป็นเสื้อพี่น้องก็สิใส่ต้นยาง ต้นยางต้นไหนที่บ่มีเขาก็สิเอาใส่แล้วค่ะเนาะนี่ดิ ต้นไหนที่บ่มีเห็ดอันนี้ออก เขาก็สิเอาเสื้อเห็ดไปใส่ค่ะพี่น้องได้กินบ่ได้กินก็ติดตามกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ ว่าผลงานของข่อยนี่ข่อยสิ ศึกษาวินิจฉัยวิจัยตัวเองนี่พี่น้อง <laughs> วิจัยเฮ็ดนี่มันสิออกบ่นะ ความรู้ของอัน โทหางอึ่งนี่แหละพี่น้องแต่ว่าอยากเอ็ดเอ็ดจังไดสันนะความสุขของเฮาเนาะพี่น้องเนาะอยู่น้ำไห้น้ำสวนก็อยากเอ็ดไปละค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ